และช่วงที่2สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ CNG ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
เราได้เห็นนักสู้ชีวิตของเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
ผมว่าท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเขามีความสุขนะสิ
ใช
มีความสุข่นี่ไงเขาเรียกว่ารายการของเราก็เป็นพื้นที่เล็กๆนะฮะเรียกว่าคนไม่มีตังค์ไม่เป็นไรแต่ขอให้มีใจมาแค่นั้น
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็พอแล้วนะฮะและนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
ที่เป็นนักสู้ชีวิตที่มีเป้าหมายชัดเจนถึงแม้
ครับ
ฮะ
เขาไม่ได้ชนะในรายการเรานะ
ใช่
ใช่
ไม่ได้ชนะในรายการของเราแต่
แต่เก็บเงิน
รางวัลที่ได้จากรายการของเรานะครับคุณผู้ชมครับทุกบาททุกสตางค์นั้น
ฮะ
ค่ะ
เขาก็นำ
เก็บหมด
เก็บ
ไปสานฝันของเขา
อ่าฮะ
และอย่างที่ผมบอกเมื่อเบรกที่แล้วครับคุณผู้ชมครับถ้าเราได้เจอเขานั้นเขาจะมีพลังใจและกำลังใจเยอะแยะมากมายและต้องมีรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับนะฮะพี่ออสนนทราชครับ
ดีครับ
ครับสวัสดีครับจำผมได้ไหมครับผมออสนนทราชมาอีกแล้วนะครับ ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนั้น อกตึงตันงามเหลือใคร เมื่อเห็นคุณยิ้มมาให้จะงามบาดใจเย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มกะกิมกะจุ๋มรักยิ้มคุณแก้มบุ้มชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็รับไม่ลง ยามนอนก็รับไม่ลงภาพนวลอนงมายิ้มแป้นหลอกล่อน ฉันรักคนยิ้มแป้น ฝากใจแทนเอาไว้นอนแนบหนุนเนื้อกายขวัญอ่อนจะได้รับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอ่ย จำไม่ได้ไหมครับจำไม่ได้ไหมครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ ฉันรักคนยิ้มนั้น อกตึงตันงามเหลือใคร เมื่อเห็นคุณยิ้มมา งามบาดใจเย้ายวนให้ลุ่มหลง ยามยิ้มกระจิ้มกระจุมลักยิ้มคุณแก้มบุ้มชวนให้ใจพะวง ยามนอนก็รับไม่ลง ยามนอนก็รับไม่ลงภาพนวลอานง ไม่ยิ้มแป้นหลอกลอน ฉันรักคนยิ้มแป้น วากใจแทนเอาไว้นอนแนบหนุนเนื้อกายขวัญอ่อนจะได้รับนอนหนาวร้อนเป็นสุขเอ่ย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คิดถึงมากเลย
สวัสดีครับครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
เดี๋ยวเราเอาเก้าอี้
ฉันรักคนยิ้มเป็น
ยิ้มแฟน พี่ออสเชิญครับ
อยากเป็นแฟนคนเสียจริง
อยากเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ
พี่ออสครับพี่ออส
ครับผม
เอาลงเลยขาไม่ต้อง
ลงแล้วครับลงแล้วครับ
นี่ก็ตลกนะพ่อคุณเอ๋ย
อำเขาอ่ะเออ
คิดถึงพี่ออสเป็นยังไงบ้างครับพี่ออสครับไม่เจอกันนานนะ
ก็
คิดถึงจังเลย
ครับสบาย
คิดถึงจัง
เป็นไงฮะ
ดีสบายดีครับ
หลังจากที่ออกรายการไปนะฮะเป็นยัง
อืม
ครับ
ไงบ้างเอาเงินเห็นบอกว่าใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่าเลยไปทำอะไรบ้างครับพี่ออสครับ
ครับที่หลังจากออกรายการครั้งแรกที่ผม ได้ในนี้ใช่ไหม
ครับผม
ค่ะได้ในนี้
10,000
อืม
ผมก็เก็บไว้
ครับ
ครับ
แล้วก็ได้ คะแนนโหวตจากประชาชน
ครับ
ค่ะ
หรือว่าขวัญใจแฟนเพลง
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาชิง
ค่ะ
ครับ
20,000 ผมก็ได้อีก
ครับ
อ่าฮะ
20,000
นั่น
รวมเป็น 30,000ละ
ผมก็เอาไป ค่ารวม30,000ไปเก็บไว้
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก่อน และทีนี้ทางบริษัท JSL
ค่ะ
ครับ
เขาก็ได้จัด
คอนเสิร์ต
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 อ๋อคน
มนต์เพลงสู้ชีวิต
ใช่พอพี่
อืมอืม
ทั้ง
ออสไปด้วย
19 คน
ครับ
ค่ะ
ผมก็ได้เงินตรงนั้นอีกครับ
โอ
เออ
โอ้
เขาก็ให้ค่าตัวคนละ10,000
้
เออ
ก็เก็บไว้อีก
แล้วก็
เก็บ
รางวัลเล็กๆน้อย
ครับ
ค่ะ
ๆนั่นต่างหากนะครับก็เก็บไว้
ครับ
ครับ
แล้ว
ครับ
หลังจากนั้น คอนเสิร์ตเสร็จแล้วผมก็เข้ามาชิง
ครับ
ค่ะ
50,000 เข้ามาชิง 50,000 ทีนี้คะแนนผมไม่ถึง
ครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ไอ้ตรงนั้นไม่เท่าไรละแพ้ไม่สำคัญ
ค่ะ
ครับ
คือประชาชนเขาชอบเรา
อ่าฮะ
แฟนเพลงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
พี่ออสบอกผมว่าจริงๆคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้เงินล้านก็
ครับ
อืม
สามารถสานฝันตัวเองได้
ครับผมก็
ผมจำได้ว่าพี่ออสบอกผมว่าพี่ออสมีความฝันที่จะเอาจะหาเงินเพื่อไปซ่อมบ้าน
อ่าใช่
ให้แม่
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 ครับ
ฮะ
เรามีภาพนะ
ไป
มีไหม
เรามีภาพให้คุณผู้ชมดู
เราไปดูบ้านก่อนที่จะซ่อมก่อนไหม
ก่อนที่จะซ่อมเชิญชมเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็ลงอย่างเงี้ยครับ ถัดลงมาทีละขั้นละขั้นนะครับ เนี่ยทีละขั้นละขั้นละขั้น ลงอย่างเงี้ยทุกวัน คืนนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้า นี่ ผมใส่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับพี่ จะกลับหัวครับ ทุกอย่างนะครับมันจะพังอยู่แล้วพี่ กระดานตรงนี้ ที่แม่ผมนอนอยู่ข้างบนปลวกกินหมดเลยครับ มาครับปลวกกินหมดเลย ทุกอย่างครับกินหมด ข้างล่างนี้ก็ เป็นสถานที่ ครัวที่ทำกับข้าวพี่ครับผม ชามก่อนครับ
นี่
นั่นครับพี่
ผมว่านะ ตรงแรงบันดาลใจของพี่ออสพี่ออสเป็นนักต่อสู้ที่ต้องบอกว่าเป็น
อืม
ครับพี่
ตัวอย่างจริงๆนะ
ครับ
ใช่
เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราเนี่ยเรามีครบทุกอย่าง
อือฮึ
ใช่
อืม
บางทีเรายังท้อเลย
อือฮึ
และอย่างพี่ออสเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้สมบูรณ์เลย
ครับ
อืม
แต่ก็สู้
ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือทำบ้านแล้ว
ครับทำบ้านแล้วครับ
อ่า
ไม่พี่เอกอยากจะบอกว่าคนที่มีครบ32เนี่ยไม่ทำอะไรเลย
และ ครับ
แล้วมาดูพี่ออสเนี่ยฮะ
ใช่
เขามีอย่างนี้เขามีสามารถทำได้อะ
แล้วทำได้ดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทำได้ดีด้วยครับ
อะฮะ
ไม่ครบ 32ก็ไม่เคยไปปล้นไปจี้ใครด้วย
คือ ครับ
ครับ
อะฮะ
พี่ถูก
พี่ออสบริหารยังไงครับบริหารยัง
ไม่ให้ไปเออ
ก็ผมก็บางทีได้ตังค์จากรายการเนี้ย
ไง
ค่ะ
ผมก็เอาไปฝากทาง
เออ
อืม
ธนาคาร
อืม
อืม
แล้วผมก็ทำงานมั่ง
ครับ
ก็สะสมเก็บไว้
แล้วนี่เอาไปสร้างบ้านอะไรยังไง
ก็สร้างบ้านก็
ครับ
จ้างช่าง ช่างนี่ก็เป็นญาติพี่น้องกัน
มาช่วยกัน
เขามาช่วยกันเอาค่าแรงถูก
ครับ
ครับ
ผมก็ไปเบิกเงินในธนาคาร
แล้วก็ไปซื้อของ
ค่ะ
เอาไปซื้อของไปซื้อเอง
ไปซื้อกระเบื้องเองไปเลือกเองด้วย
พี่ ไปซื้อเองทุกอย่างพี่ชายขับรถไป
อ๋อ
พี่ชายมีรถ
ออกแบบเองด้วยไหมฮะอะไรทุกอย่างไหม
ก็ช่างเขาออกแบบเขาถามผมว่าเอาแบบไหน ผมก็บอกเอาเงี้ยเอาเงี้ยเราประหยัดเงินเราน้อย
เราซื้ออุปกรณ์แล้วก็มาจ้างเขาเป็นรายวันอย่าง
ครับ ครับผม
แม่น
งี้เหรอคะ
อะไรวัน
ระยะเวลาที่ทำ
เออ
ก็ประมาณสัก2 เดือนกว่า
ก็ไม่นานนะพี่
ไม่นานนะ
ไม่นานไม่นาน
ก็ไม่นาน
ครับ
อยากเห็นแล้วนะ
ครับ
ว่าคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี่เราเห็นเป็นโอ้โหปลวกกินไป
โอ้แบบ
พวกกินหมดแล้ว
หมดเลย
ครับผม
ที่เราไปดูนะฮะหลังจากที่พี่ออสได้เอาเงินรางวัลนะที่ได้จากทางรายการนี้ไปสร้างบ้านใหม่นะฮะ
ครับ
อืม
ดูว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูฮะ
เป็นยังไงไปดูเลยครับ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับรายการจันทร์พันดาวที่ได้มาเยี่ยมเยียนผมนะครับตอนนั้นผมไปประกวดรายการจันทร์พันดาวมาได้เงินมาทำบ้านเรียบร้อยแล้วครับขอเชิญเข้าไปชมครับพี่ครับขอเชิญมาดูครับ เดินครับเชิญครับดูครับครับนี่บ้านผมครับดูครับนี่แม่ผมครับพี่สุขภาพแข็งแรงครับ ครับมาดูห้องใหม่ที่ผมทำเสร็จแล้วครับพี่ครับเชิญครับครับนี่ครับที่ได้จากเงินรายการจันทร์พันดาวผมได้มาทำบ้านเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วพี่กลับบ้านเดิมๆเป็นปลวกกินหลังคาผุกระดานผุพื้นก็ผุ อันนี้ผมทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยงามไหมครับพี่อันนี้คือห้องแม่ผมครับ ผมทำให้แม่ผม ได้นอนสุขสบายไม่ต้อง หล่น จากเรือนหลังเก่าแล้วครับเมื่อก่อนเรือนหลังเก่านี่ เป็นกระดานผุ ตอนนี้ผมทำให้แม่ผมอยู่สุขสบายเรียบร้อย ครับภูมิใจครับ <laughs> ที่ได้ทำบ้านแล้วก็ไม่เป็นทุกข์กังวลอะไรอีกแล้วมีบ้านอยู่แล้วน้ำพักน้ำแรงของผมครับผมตั้งชื่อบ้านผมว่าโจ๊ะพึมพึมครับพี่เพราะผมได้ไปประกวดมา รายการจันทร์พันดาว โจ๊ะพึมพึมครับพี่ผมอยากจะบอกรายการว่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ให้โอกาสผมได้ไปประกวดครั้งนั้นได้เงินมาสร้างบ้านให้แม่ผมอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณครับรายการ JSL ครับขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะครับ
ยินดีกับพี่ออสด้วยนะครับโอ้โ
ครับครับครับ
น่ารักมาก
ห
นี่พี่เอกกลายเป็นว่าพอเราได้เห็นอะไรแบบนี้เราก็สุขใจไปด้วยนะ
ปลื้มปริ่มนะ
ใช่
พวกเรายิ่ง
แบบว่า
เราก็
สุขเลยนะ
เออ
เพราะว่าคุณผู้ชมหลังคือเปลี่ยนเหมือนคนละหลังเลยแต่ว่าเป็นหลังเดิมใช่ไหมพี่ออส
สุขใจมาก
ครับหลังเดิม
นี่เหมือนคนละหลังเลยนะเหมือน
คือก็
บูรณะได้แบบ
พี่ไม่ได้อยู่ที่เดิมเลยนะ
ใช้เหล็กทั้งหลัง
ๆ
ค่ะ
เชื่อมติดกับบ้านพี่ชายผมมา
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ไอเสา ก็ใช้เสาเดิม6ต้น
ค่ะ
ครับ
อืม
นอกจากนั้นก็ใช้ไม่ได้หมดเลยครับทิ้งหมด
ทิ้งหมดเลย
อืม
ครับ
ดูสะอาดสะอ้าน
ซื้อใหม่
ใช่เพราะมันเป็น
ดูใหม่
ดูเป็นที่พักอาศัยที่
กระเบื้องไง
อืม
ดูร่มเย็นนะมีแม่อยู่ด้วย
อบอุ่นใช่ อือหือ
ครับ
มี
มีหลานอยู่มี
ขอ
มีกระเบื้อง
พี่อยู่
อนุญาตถามว่า
แล้วว่า
ใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่
ฮะ ก็ร่วม 200,000
ประมาณ 200,000
อื
ครับผม
ม
พี่เขาช่วยด้วย
ครับ
เงินผมด้วยส่วนตัวผมด้วยแล้ว
นะ
อ่าฮะ
ก็ได้มาออกรายการนี้ด้วย
ค่ะ
ก็ขอบคุณ
ครับ
ก็คือช่วยๆกัน
ครับ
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 ขอบคุณทางรายการด้วยที่ให้โอกาสตรงนั้นและผมได้มีบ้าน
ครับ
ค่ะ
เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เห็นบอกว่าออกรายการไปนอกจากงานเซรามิกแล้วมีงานจ้างอื่นเยอะแยะเลย
อืม
ครับ
อะไรบ้างครับพี่
ก็ให้ไปเป็นโฆษก
พิธีกร
พิธีกรในงานเชิญไปร้องเพลง
อ่า
อืม
หมายถึงว่าพี่ออสก็ได้ใช้โอกาสจากที่ได้มีโอกาสมาออกรายการเราเนี่ย
ครับ
ก็ได้ทำตรงนี้ให้ไปเป็นมูลค่าเพิ่มด้วยไงสิ
อ่าฮะ
วันนี้ก็
อืม
แบบผมเนี่ย
อยากจะให้พี่ออสเนี่ย
อ่า
บอกกับแฟนๆรายการจันทร์พันดาวสักนิดหนึ่งครับที่กำลังดูพี่ออสอยู่นะ
ครับ
คนที่ท้ออยู่ฮะคนที่กำลังท้ออยู่
ตอนนี้ครับ ครับ
ครับก็อย่าท้อนะครับแฟนๆรายการจันทร์พันดาว ที่เข้ามาประกวดที่ชนะไม่ชนะ
อืม
เราชนะใจคนดูเงินที่เราได้ไว้เราก็เก็บถ้าสมมติเรามีลูกมีครอบครัวเราก็นึกถึงตรงนั้นมั่งอะไรเงี้ยอย่างผมมีแม่ผมก็นึกถึงแม่ผม
อืม
ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยความฝันผมก็เป็นจริง
อ่า
ก็ขอบพระคุณบริษัท JSL ที่ให้ผมได้มายืนในจุดนี้และก็ได้บ้านหลังใหม่และขอบคุณพี่ๆ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทุกคนแล้ว
โอ้
ครับผม
ก็แฟนๆ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับผมยินดีครับ
ในห้องส่งทุกท่านด้วยครับ
ครับต้องบอกว่าวันนี้เรารู้สึกภูมิใจและดีใจมากเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ออสนนทราชครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
คุณผู้ชมครับนี่หวังว่าจะเป็นกำลังใจดีๆกับคุณผู้ชมต่อไปนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับรายการจันทร์พันดาวของเรานอกจากจะเป็นพื้นที่ให้กับนักสู้ชีวิตมาในรายการแล้ว
ครับ
ครับ
นะฮะยังเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้กับเขาเรียกว่าผู้ที่มีโอกาสมากกว่า
ค่ะ
ครับ
ได้ช่วยเหลือผู้ที่มีโอกาสน้อยกว่าด้วยนะ
น้อยกว่า
ครับ
ฮะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดคร
อ่า
ค่ะ
ับ
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000ถ้าเรียกอา ลอง5,000เรียกลุงเลิกกัน